ก็กราบสวัสดีญาติธรรมทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็น วันพระแรม 15 ค่ำตรงกับวันจันทร์นะครับ วันที่ 22 นะครับ
นะครับวันนี้เราก็เดินทางมาปลายทางแล้ว
ก็ ต่อไปก็จะเข้าสู่ศาสนพิธี
สำหรับพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมที่รักษาศีลอุโบสถกันมา
ก็จะมีการ ประกาศศีลอุโบสถและก็รับศีลอุโบสถสำหรับ
นะครับ 3 เดือนก็เหลืออีก
ญาติธรรมผู้ที่
ถ้าผ่านจากวันพระนี้ไปแล้วก็คงจะเหลืออีก2วันพระเท่านั้น
รักษาศีลอุโบสถ ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนะครับ
นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านไหน
ก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมเข้าสู่ศาสนพิธี
วันนี้อยากจะอยู่
ได้ณบัดนี้นะครับ
นะครับกับร่วม เราจะเข้าถึงพระพุทธสุขประเสริฐพระธรรมเลิศนำพาสว่างวิถี พระสงฆ์ทรงศีลสิ้นราคี นำชีวีเป็นสรณะละบ่วงมาร ช่วยปกป้องคุ้มภัยให้ประสบสุขทุกสิ่งยิ่งไพศาล แนบสนิทชิดกายไปเนิ่นนานตราบชั่วกาลที่สุดพุทธันดร ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง กายวาจาใจนั้นตั้งอยู่ในความดี ความโอบอ้อมอารีพร้อมเพรียงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมแล้วก็ขอเชิญกล่าวคำนอบน้อมคือตั้งนะโมพร้อมๆกันนั่นเอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาพระรัตนตรัยพระตาม อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
ขอเชิญกราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปก็จะได้ประกาศอุโบสถศีล วันนี้จะขอประกาศเริ่มเครื่อง ก่อนที่จะรักษาศีลอุโบสถ ให้สาธุชนทั้งหลายทราบทั่วกันก่อนสมาทานกาลบัดนี้ วันนี้เป็นวันปรณสี ครบดิถีแรม15 ค่ำเดือน 10แห่งกาลปัก ซึ่งเป็นวันที่สาธุชนอุบาสกอุบาสิกา จะฟังธรรมรักษาศีลอุโบสถ วันนี้ขอกุศลอันยิ่งใหญ่ คือพลังแห่งองค์สมาทาน ศีลอุโบสถ8ประการนั้นจงเกิดจงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย ที่ตั้งจิตกำหนดการว่าจะรักษาศีลอุโบสถ วันนี้ให้สิ้นกาลณราตรีก็คือวันหนึ่งและคืนหนึ่ง ดังนั้น วันนี้ก็ควรเว้นจากโทษที่เป็นอารมณ์ ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตหนึ่ง เว้นจากการลักทรัพย์ของท่านผู้อื่นหนึ่ง เว้นจากการมันที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์หนึ่ง เว้นจากการพูดปดคือพูดไม่จริงหนึ่ง เว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาทหนึ่ง เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และดูการละเล่นต่างๆชนิดที่เป็นค่าศึกต่อกุศลหนึ่ง เว้นจากการพระทรงสวมใส่การประดับตกแต่งตนด้วยของหอมและเครื่องทาหนึ่ง เว้นจากการนั่งนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ ซึ่งภายในยัดด้วยนุ่นและสำลีหนึ่ง ดังนั้นวันนี้อย่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านตกไปอื่นเลย จงตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถ8ประการนั้นโดยความเคารพ เพื่อบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติ ตามกำลังของคฤหัสถ์ทั้งหลาย ชีวิตเราท่านทั้งหลาย ดำรงครองชีวิตมา จนครบถึงวันอุโบสถเข้าเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของพวกเราแล้ว ฉะนั้นวันนี้อย่าปล่อยให้ร่างชีวิตและร่างกายเปล่าไปเปล่าประโยชน์อันนี้เลย จงตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถ8ประการนั้นโดยความเคารพณโอกาสนี้อาราธนาศีลอุโบสถวัดตาม มะยังภันเต
เต
ติสรเนนะสห
ติสรณเนนะสห
อัตตังคตมนาคตัง
สมาคตัง
พุทธปัญญตัง ง อุโปสถัง ยาจามะ ทุติยัมปิ มยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐังคสมนาคตัง
สมนาคตัง
พุทธบัญญัติตัง
พุทธบัญญัติตัง
อุโบสถัง
อุโบสถัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตาติยัมปิ
ตติยัมปิ
มยังพันเต
มะยังพันเต
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
อัฏฐังคสมนาคตัง
อัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธบัญญัติตัง อุโบสถัง
อุโบสถัง
ยาจามะ
ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังติทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับผู้ที่สมาทานศีลห้า รับข้อกาเมสุ ผู้ที่สมาทานศีลอุโบสถ รับข้ออพรหมจริยา กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา
อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต่อไปให้รับพร้อมกันว่า วิกาละ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับผู้ที่สมาทานศีลห้าหยุดเพียงแค่นี้ ผู้ที่สมาทานศีลอุโบสถ พึงรับต่อไปว่า วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาหิตวิสูกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาหิตวิสูกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธา นะมันดานะวิภูชนะทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
อิมันจะรติงอิมันจะติวสัง
อิมันจะรติงอิมันจะติวสัง
สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลอุโบสถ
ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลอุโบสถ
ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
ซึ่งประกอบไปด้วยองค์แปดประการ
ซึ่งประกอบไปด้วยองค์แปดประการ
เพื่อที่จะรักษาไว้ด้วยดีมิให้ขาดมิให้ทำลาย
เพื่อที่จะรักษาไว้ให้ดีไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย
ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโปสถศีลวะเสนะสาธุกังปัตตวาอปมาเทนะรักขิตภานิ
อามะพันเต
ทุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิสุทธเย
อามะพันเต ครับต่อไปกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัยตาม อาหังพุทธัญจา
อะหังพุทธัญจะ
ธัมมัญจา
ธัมมัญจะ
สังฆัญจา
สังฆัญจะ
ผู้ชายว่าสรณังคโต
สรณังคโต
อุปาสกตัง
อุปาสกตัง
ผู้หญิงว่าสรณังคตา อุปาสิกตัง เทเสสิง
เทเสสิง
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆัสสะ
สัมมุขา
สัมมุขา
เอตังเมสรณังเขมัง
เอตังเมสรณังเขมัง
เอตัง
เอตัง
สรณมุตตมัง
สรณมุต เม
เอตัง สัมมาสัมพุท
สัมมาสัมพุ
ธัสสะสนัง
ทธัสสะสนัง
ทุกขนิสา
ทุกขานิสา
รณเสวะ
สนะเสวะ
ผู้ชายว่าภาคีอัสสัง
ภาคีอัสสัง
ผู้หญิงว่าภาคีนิสัง อนาคเต ขอเชิญกล่าวมา อาสังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กายเนวาจายเจตสวา พุทเตอุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตัง อารันตเรสังวริตุงวาพุทธิเต สุวาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ กายเนวาจายเจตสวา ธัมเมอุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจยันตัง การันตเรสังวริตุงวาธัมเม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กายเนวาจายเจตสวา สังเฆอุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจยันตัง การันตเรสังวริตุงวาสังเฆ